สวยมากนะพี่จอยอลังการเนาะ นาคนี่ก็จะอยู่ประจำกับกับ
แบบใจ
ศาสนาอยู่แล้วเพราะว่า นาคาเนาะอยากบวช อยากอยากเกิดเป็นมนุษย์นะก็มาบวช
เดิมทีนาคนี่เป็นเทพ
เขาก็อยู่ที่อันนั้นของเขาอยู่ อยู่อาณาจักรอยู่วังของเขาแต่เขาก็ เหมือนเขาว่าเขาก็อยาก
ล้มลงในความบาป
อืม เขาอยากที่จะเปลี่ยน
พญานาคนี่เป็นคนที่ล้มลงในความบาปก่อนอาดัมและเอวา
แต่มันก็อยู่ใน โอ้จะแกะสลัก สวยมากเลย ดู คือมันไม่ใช่แต่วัดอย่างเดียวนะมันวิว <laughs> วิวคักเอหลีสุดยอดมาก
อันนี้เป็นหินอ่อนเลยเนาะ
ใช่ใช่หินอ่อน เอามาแกะด้วยนั่นน่ะพี่จอยไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ยดู ดูการแกะสลักลวดลาย เหมือนไม่ใช่ช่างทางนี้เนาะพี่จอยว่าไหม เหมือนไม่ใช่ช่างอีสานเนาะลักษณะรูปแบบการแกะ ความอ่อนช้อยอ่ะ
เป็นแกะสลักไม้
ใช่อ่อนช้อยมันอ่อนนะมันเหมือนทางเหนือพี่ว่า
เป็นงานแกะสลักไม้
อืมมันมันอ่อนช้อยกว่าทาง
ไม่ใช่ติดพิมพ์
อืมแกะ
แกะสลัก
แกะเลยแกะเอาจากแผ่น
ถ้าติดพิมพ์มันจะเป็นอีกแบบนึง
ใช่ถ้าแผ่นแผ่นไม้เนี่ยเอามาแกะเนี่ยอย่างหนานั่นนะไม่ใช่ธรรมดาแล้วดูพื้นดู พี่จอยพื้นไม่ใช่ธรรมดานะไม้อย่างใหญ่มาก อลังการไม้อลังการมาก พ่อเลเจ้าไปนอนดู เพดาน ดูนะคะไม่ใช่ธรรมการแกะสลักเป็นช่างฝีมือชั้นครูเลยนะคะเนี่ย ดูดูดู
คือเบิร์ถ่ายกับ ถ่ายแล้วค่ะ อันนี้จะสะท้อนแสงดอกบัว
ดอกบัวจะงามมากเลยเหรอพี่
ไม่ใช่คนในดอกบัวจะงาม
<laughs> ดอกบัวไม่ใช่คนใช่ไหม โอเค เอาพี่จ่อยถ่ายดอกบัว ถ่ายดอกบัว
เป้งส่งภาพนี่หน่อย
เอา เอาพี่โยถ่ายมีคนถ่ายให้พี่โยหรือยังล่ะพี่เม่ง
จะส่งให้ที่รักดู
ดูสวยมากนะคะเนี้ยเดี๋ยวดิฉันจะลองเดินไป ดูทางนี้ ดูการแกะสลัก เป็นแบบนูนต่ำแต่เมื่อกี้เป็นเป็นภาพแกะลึกลงไปลึกๆเลยแต่นี้เป็นแกะแบบนูนต่ำ นี่ เป็นแบบพุทธประวัตินะคะ น่าจะแกะ เอาลุงเล เจ้าบวชแล้วหรือยัง มาอธิบายพุทธประวัติตามรูปภาพที่อยู่ ฝาผนังสิ
พนมมือ
สวยมากเลยนะคะ น่าจะเป็นพุทธประวัติใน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 อันนั้นต่างๆของพระพุทธเจ้านะคะ สวยที่สุดเลย ดูนะคะ มันไม่ใช่แต่อันนี้อย่างเดียวดูไม้ แผ่นใหญ่มาก ไม้แผ่นใหญ่จริงๆนะคะเนี่ย ดู ความอ่อนช้อยของ นางอัปสรแล้วก็ดอกบัว ถึงแบบเรื่องของพุทธบูชาอะไรต่างๆนะคะ แต่ข้างนอกนี่ก็จะเป็น เป็นหินเนาะ เป็นหินอ่อนเป็น เป็นกระเบื้องเป็นอะไรแต่ว่าตรงข้างในนี่จะเป็นไม้ทั้งหลังเลย เสานี่ก็เป็นไม้นะคะ บอกสมาชิกเรามาถ่ายรูปรวมตรงนี้หน่อยนะพี่พี่ยุ้ย อ่ะพี่ยุ้ยบอก เดี๋ยวนะคะอ่ะ พี่จอยเอิญเอิญสมาชิกเข้ามาถ่ายรูปมองนี้เนี่ยสวยๆ ไปหัวหน้าเบิ้งนะฮะ ไปใส่เมดเอิญมา สวยนะ สวยนะ ตัวนี้เหมือน ตัวนี้เป็นเหมือนแลนด์มาร์คจะบอกเลยนะนี่ว่าให้พาเพื่อนมาชมตรงนี้ให้ได้ สวยนะ